สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าหรือว่าคนดูใหม่นะคะ วันนี้ Tati Tarot ก็จะมาเปิดไพ่อัปเดตสถานการณ์รายเดือนของแต่ละราศีเนาะ เอ่อ จะมาดูกันว่าระหว่างนี้แต่ละราศีจะเป็นไปอย่างไรบ้าง อันนี้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นเดือนไหนนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูดึงดูดมันมันน่าจะใช่ดวงของคุณ คุณก็กดเข้ามาดูได้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นเนาะ แล้วก็เราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกด้วยนะคะ ดังนั้นก็เวลาเปิดไพ่อาจจะมีไพ่ที่กลับหัวกลับหาง นั่นถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยการนับ วันเดือนปีเกิดที่เป็นตามราศีต่างๆ ก็จะเป็นแบบตะวันตกด้วย รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ย้ำว่ารายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิป กดดูตรงที่รายละเอียดต่างๆนะคะ คุณก็จะเห็นว่าถ้าคุณเกิดวันนี้วันนี้จะเป็นราศีอะไรดังนั้นแล้ว จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาพิมพ์ถามเนาะ โอเค เดี๋ยว อ้อลืมบอกไปเลยว่า อ่าถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูโฆษณาให้ด้วย ส่วนใครที่ต้องการจะซื้อไพ่ออราเคิลนะคะ ที่อ่าท้ายคลิปเราจะมีการรีวิวไพ่ต่างๆให้ดูด้วย แล้วก็ส่วนใครที่อยากได้ไพ่ทาโร่เร็วๆนี้นะคะ จะมีออกมาให้ได้ซื้อใช้กันเนาะ เอาเป็นว่าชอบก็กดติดตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องของเราดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะอืดไปก่อนที่ลิ้นเราจะพันกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาพฤษภดาวอาทิตย์ดาวอังคาร หรือว่าวีนัสหรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่เป็นราศีพฤษภนะคะ คุณดูคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องพลังงานของการงานการเงินก่อนนะคะ จากนั้นที่เหลือเราจะมาดูเรื่องความรักกันนะว่า ชาวราศีพฤษภจะมีอะไรอัปเดตเรื่องความรักบ้างจะมีใครเข้าออกในชีวิตนะคะ มาก่อนอื่นเรามาลุยเรื่องการงานก่อนเลย ว่าจะเป็นในทิศทางไหน การงานของชาวราศีพฤษภนะคะ โอเค โอเค The Emperor ไพ่ของคุณนะคะ กลับหัวกลับหางพฤษภดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ อาจจะเหนื่อยล้านะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะดีลกับผู้คน Three of Pentacles Reverse เราก็เหมือนกันเราก็ลัคนาพฤษภรู้สึกอยากอยู่คนเดียวเงียบๆตอนนี้ อ่า Two of Cups นะคะ Upright โอ้ ไม่สิ Reverse Reverse แล้วก็ The Chariot Reverse นะจ๊ะ ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างจะ delay เพราะตัวพฤษภเองไม่ใช่ดวง อ่ะ Page of Swords Reverse คุณไม่ค่อยอยากจะดีลกับใครจริงๆค่ะเหนื่อย มันล้าใช่ไหม มันดูเหมือนสุขภาพจิตเสีย Ace of Swords Reverse นะคะ วันนี้ห้องเราจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดผ้าม่าน ลืม <laughs> Six of Wands Upright โอ้ แต่ดวงดีอยู่นะคุณ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงจะกระตือรือร้นในการทำงานแต่งานก็ยังดีอยู่นะคะ King of Wands Reverse เรากังวลว่าพฤษภน่าจะไม่สบาย หรือถ้ายังปกติดีอยู่ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เผื่อไว้ก่อนเนาะ Four of Pentacles Upright ดูเหมือนคุณอยากพักจริงๆนะคะ ดูล้าล้า เราก็เช่นเดียวกันเป็นเหมือนกันเลยนะคะ King of Swords Reverse คุณเอ๋ย คุณเหมือนช่วงนี้พฤษภพยายามตัดสัญญาณการสื่อสารออกไปแทบจะทั้งหมดเลยเพราะว่าคุณเหนื่อย ดังนั้นแล้วไพ่ของคุณในวันนี้นะคะ หน้าไพ่ออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุมของคุณได้อยู่งานการของคุณยังเป็นปกติดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าดูจากพลังงานแล้วคุณดูเหนื่อยดูล้าจนเกินไป จนมันทำให้ passion ในการขับเคลื่อนชีวิตเรื่องการทำงานมันไม่มีเพราะมันเหนื่อย ดังนั้นตอนนี้ดูเหมือนพฤษภเองก็ค่อนข้างวางแผนอนาคตเรื่องการเก็บเงินนะคะ เรื่องการเก็บเงินเรื่องการเริ่มต้นการทำงานอื่นๆที่คุณต้องการที่จะทำเสริม หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเป็นพฤษภที่ต้องการจะหางานใหม่ เราคิดว่าตอนเนี้ยคุณน่าจะกำลังเริ่มคิดแล้วว่าคุณจะไปทำอะไร แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างดี เพียงแต่ว่า ถ้าตอนนี้เหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะดีลกับผู้คน การพักผ่อนอยู่เงียบๆคนเดียวอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในตอนนี้เนาะ เพราะเท่าที่ดูแล้ว มันไม่ใช่แค่ราศีคุณนะ คุณเป็นราศีที่สิบที่เราอัดคลิป ราศีอื่นๆก็เหมือนกันช่วงนี้ไม่รู้ดราม่าทางทีวีเอ่ยทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าดราม่าจากผู้คนรอบๆตัวมันเยอะมากหรือเปล่าที่ทำให้พลังงานชีวิตของคุณถูกพลังงานลบๆเข้ามาแทรกแซงดังนั้น ถ้าเป็นไปได้นะคะ เหมือนที่ใจคุณคิดอยู่ตอนนี้เลยคือคุณอยากจะปลีกตัวไปอยู่สงบสงบคนเดียว ควรจะทำก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการ save พลังงานของคุณได้ดีที่สุดด้วย เพราะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่อย่างที่บอกไปดูคุณเหนื่อยดูคุณล้าจริงๆ ดูไม่ค่อยอยากจะทำอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนอะไรก็ตามที่คุณทำน่ะ มันเข้ามากินพลังงานดีๆของคุณหมด แล้วมันทำให้คุณรู้สึกจิตใจมันห่อเหี่ยว แล้วบางทีอยากจะนอนติดเตียงอยู่อย่างเดียวเลย ไม่ค่อยอยากจะลุกออกไปทำอะไร เพราะว่าเบื่อผู้คนว่างั้น เพราะฉะนั้น คุณไม่ได้พักเฉยๆ หมายถึงสมองคุณนะพัก ร่างกายคุณยังทำนั่นทำนี่ของคุณอยู่เป็นปกติ ดังนั้น การพักผ่อนสมองให้ห่างไกลจากเรื่องดราม่าต่างๆ เป็นเรื่องที่ดีในช่วงนี้นะคะ เพราะจากที่เราดูแล้วคุณพักสมองก็จริงแต่ ข้างในลึกๆคุณก็ยังวางแผนอนาคตวางแผนชีวิตของคุณอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยราศีพฤษภขึ้นชื่อว่าเป็นราศีที่รอบคอบที่สุด ในทั้ง สิบสอง ราศีเพราะว่าเราก็พฤษภลัคนาเหมือนกัน เวลาคิดจะทำอะไรคือคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก แต่พอไม่รอบคอบปุ๊บเงินก้อนเบ้อเร่อออกไปทันทีทันใดมันเหมือนเราเสียศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ระวังให้ดีนะคะ มามีอะไรเพิ่มเติมมาอีก <clears throat> Three of Wands เสียงเราก็แหบเพราะเราก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกัน Three of Wands upright นะคะ ดูเหมือนคุณจะกำลังรอบางสิ่งบางอย่าง ให้มันเกิดขึ้น หรือรอความพร้อมที่คุณจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วยนะคะ Two of Wands upright ไฟเยอะมากเลย เราคิดว่าพฤษภอยากทำอะไรเยอะมาก แต่ดูร่างกายมันล้าเกินไปนะคะ อ่า Nine of Swords upright และดูเหมือนจะมีความเครียดสะสมพอสมควรด้วย ดังนั้น ระหว่างนี้ แต่ละคนก็จะมีวิธีการบำบัดไม่เหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่าคุณมีวิธีการบำบัดแบบไหนที่ทำไปแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนกระเป๋าตังค์คุณมากนักก็ลองทำดูนะคะ แต่เท่าที่ดูเราไม่ค่อยห่วงเรื่องเงินเท่าไหร่ แต่ไพ่ก็แอบห่วงเรื่องเงินแทนคุณเหมือนกันว่า มีก็เก็บไว้เยอะๆหน่อยเพราะว่าถ้าคุณมีชาร์ตเกิดในราศีเมถุนแล้วก็ราศีตุลนะคะ ควรไปดูเพิ่มเติมเพราะไพ่เขาต้องการให้คุณอยากจะเก็บเงินไว้เยอะๆจริงๆ ซึ่งไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าวันหนึ่งคุณอาจจะอยากเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรก็ได้มั้ง เพราะไพ่ออกมาเหมือนกันเลยนะคะเอามามาดูทีนี้ว่าสิ่งที่ชาวราศีพฤษภให้ความ ศรัทธานับถือนะคะ กับจักรวาลมีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง พอไพ่ออกมาเรื่องงานไม่เท่าไหร่เรื่องใจน่ะสำคัญ ดูล้าจริงๆ มันดูห่อเหี่ยวมันดูเหนื่อยไปหมด แล้วมันดูเหมือนว่าไปรับพลังงานไม่ค่อยโอเคจากคนอื่นๆมาเยอะนะคะ ยังไงก็พักด้วยเนาะ <coughs> มาขอห้าใบนะคะ โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ กับจักรวาลบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างที่ปกป้องคุณอยู่เสมอนะคะ ปลอดภัยว่างั้น โอ้ เห็นไหมเนี่ย เขาบอกว่าให้ปกป้องพลังงานของคุณจากสิ่งรบกวนรอบๆข้างนะคะ ดราม่าต่างๆ ผู้คนที่คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้จกแจ๊กจกแจ๊กซึ่งมันไม่โอเคมากๆเลย อืม อ่า แล้วก็ไพ่บอกว่าตัวคุณเองนะคะ คุณมีความเข้มแข็ง แข็งแกร่งมากกว่าที่คุณคิดอีก อ่า แล้วก็ให้ทำสมาธินะคะ ไม่ว่าจะนั่งสมาธิหรือทำสมาธิในรูปแบบไหนก็ตามใช้ได้หมดเลย อาจจะนั่งเขียนรูปวาดภาพทำกับข้าวอะไรได้หมดนะคะ ที่มันเป็นสมาธิ ก็คือการทำจิตให้นิ่งนั่นแหละ ยังไงก็ลองดูเนาะ ใบสุดท้ายนะคะ โอเค แล้วก็มันได้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องฉายเดี่ยวบ้าง โอ้ เรามานึกถึงตรงที่บอกว่า พลังงานถูกรบกวนจากพลังงานลบๆรอบๆตัวดังนั้น อยู่คนเดียวบ้างนะคะ อย่าให้ใครเข้ามารบกวนชีวิตมากเนาะ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นแล้วคุณจะได้ไปในทิศทางที่คุณอยากจะไปมากที่สุด แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาประสบความสำเร็จที่สุดด้วยนะคะ แม่เดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเรามาดูเรื่องความรักของชาวพฤษภบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ทำไมมันทำให้คุณเหนื่อยจังเลย แม่ มันดูล้าไปหมด แล้วคนก็จะชอบมองว่าชาวราศีพฤษภทำอะไรช้า ไม่ได้ทำอะไรช้านะคะ เราแค่ต้องการความรอบคอบในชีวิตเท่านั้นเอง เราก็ชอบถูกคนอื่นมองว่าเราทำอะไรชักช้า ซึ่งเขาไม่เข้าใจว่ามันไม่ได้ช้า เราแค่ต้องการ make sure ว่าเราจะทำมันได้ดีเท่านั้นเองเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังเสียงคนอื่นมากนะคะ ให้ฟังเสียงตัวเองก็พอ โอเค มาดูสิพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง มา มา ความรักของชาวพฤษภนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง อู้ยเบาๆค่ะเบาๆ ไพ่หักหมด <laughs> ความรักของชาวพฤษภนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค เดี๋ยวช้ำสับเยอะไป อ่า มา Eight of Pentacles Upright ดูเหมือนมีใครอยากทุ่มเทความรักให้คุณอยู่นะพฤษภ แต่อย่างที่บอกดูคุณล้า ดูคุณไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ เพราะว่าคุณไม่อยากเจอดราม่าด้วย Seven of Cups Reverse นะจ๊ะ ดราม่าไม่เอาตอนนี้เหนื่อย แล้วก็ The Moon Upright เขามองว่าตัวคุณไม่ต้องการดราม่า แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอ่านใจ อ่านใจคุณไม่ออก The Magician นะคะ Upright แต่ให้ระวังนิดนึงนะ ว่าคนคนนี้จะใช้เล่ห์กลเพื่อเอาชนะใจคุณ Queen of Wands Upright แล้วก็คุณนี่คือแบบ เป็นอะไรที่สเปคเขามากว่างั้น ไม่ได้เล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้หมนอะไรนะเขาภาษาไทยเขาพูดเลยสักอย่างประมาณนี้แหละ อ่า Queen of Swords นะคะ Upright เขามองว่าคุณเย็นชามากตอนนี้ มันไม่ได้เย็นชาเหนื่อย Page of Cups Upright เขาก็แอบดูชีวิตคุณอยู่นะคะ อยากพูดอยากคุยด้วย แต่ออกแนวประมาณที่ว่าอยากให้คุณไปวิ่งตามเขามากกว่า เพราะเขากลัว The Emperor อ่ะ อันนี้ไพ่คุณหรือว่าคุณอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีเมษอยู่ก็เป็นได้ หรือไม่ก็พฤษภเหมือนกันนะคะ อืม ไม่เอาสิ อยากได้เขาต้องมาตามเขาสิ The Death Reverse นะจ๊ะ เขายังไม่ไปไหนหรอกค่ะ ยังไม่จบความสัมพันธ์ง่ายๆด้วย เขาจะไม่ยอมจบบอกเลย อ้าว แล้วก็ Five of Swords Reverse นะคะ คนคนนี้ปากกับใจไม่ตรงกันบอกเลยนะพฤษภ เขาต้องการคุณมากๆ เขาแอบชอบคุณ แอบอยู่ในที่มืดๆ เขามองว่าตัวคุณเองมีพลังงานของความเป็นคุณพ่อคุณแม่ในตัวสูงมาก เป็นคนที่ค่อนข้างอบอ้อมอารีแล้วก็อ่อนโยนในสายตาเขานะคะ เราคิดว่าคนคนนี้น่าจะอายุน้อยกว่าคุณแล้วก็เหมือนกับที่เราพูดทุกครั้ง ถ้าไม่ได้อายุน้อยกว่านั่นหมายความว่าวุฒิภาวะของเขายังเป็นเด็กอยู่โดยเฉพาะเวลาที่เขาอยู่กับคุณ เพราะอะไร เพราะพลังงานของคุณที่ส่งออกไปเป็นพลังงานของความเข้าใจ เป็นพลังงานที่มันเหมือนคุณพ่อคุณแม่ ที่เหมือนมีความจริงใจให้กับเขาจริงๆ แต่ไม่ใช่แค่ความจริงใจที่มีให้อย่างเดียวนะ ในขณะนี้สิ่งที่เขามองคุณก็คือเขามองว่าคุณสวยมาก หล่อมาก นับวันก็ยิ่งดูดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นสิ่งที่เขาโอเคมากๆ ชอบมากๆในตัวคุณอีกอย่างเลยก็คือนะคะ เขามองว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณคุยกับคุณดราม่ามันไม่มี เพราะคุณค่อนข้างมีความโตเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่ง แล้วก็เวลาคุยเล่นคุยหัวก็ใช่ แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณเป็นคนที่ไม่สร้างดราม่าให้กับเขา มันทำให้เขารู้สึกอยากจะไปต่อ อยากจะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้อย่างที่บอกปากกับใจไม่ตรงกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องแก้ไขก็คือสิ่งนี้แหละ อะไรก็ตามที่เคยเกิดขึ้นแล้วคุณอาจจะเคยถามเขา ว่าเขารู้สึกยังไง เขาอาจจะบอกว่าก็เป็นเพื่อนกัน หรืออาจจะไม่ได้ตอบอะไรเลย หรืออาจจะบอกว่าไม่รู้ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่คนคนนี้คิดก็คือ ถ้าเขายังทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนเดิม ทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิมวนลูปอยู่ที่เก่า ดังนั้นเขาอยากจะสื่อสารกับคุณและบอกกับคุณว่าความรู้สึกเขาเป็นแบบไหนนะคะ แต่เขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำแบบไหนให้มันเกิดดราม่าน้อยที่สุด พอเท่าที่ดูแล้วคุณไม่อยากได้ดราม่าจริงๆ เพราะตอนนี้คุณก็เหนื่อยกับชีวิตประจำวันของคุณด้วย เหนื่อยกับเรื่องการเรื่องงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวโดยทั่วๆไป ดังนั้นเขายังไม่อยากที่จะเอาภาระต่างๆเข้ามาทำให้คุณปวดหัวนะคะ แต่เขาก็รอเวลาที่เขาจะเข้ามาหาคุณเหมือนกัน ในขณะเดียวกันที่เขารอเวลาที่จะเข้ามาหาคุณ เขาก็อยากให้คุณเองเป็นฝ่ายเข้าหาเขา แต่เราจะแนะนำว่าอย่านะคะ ให้คุณไปพักผ่อนสมองคุณมากกว่า เพราะถ้าคุณเป็นฝ่ายเริ่มต้นเข้าหาเขาก่อน ทุกอย่างมันก็จะวนอยู่ที่เดิม คนคนนี้ก็จะไม่ได้มีความกล้าอะไรใดๆ ที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วสุดท้ายดราม่าก็จะกลับมา แล้วคุณก็ไม่ได้พักผ่อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ คนคนนี้นะคะ เราจะบอกไว้ก่อนเลย อย่างที่บอกคือ อาจจะใช้เล่ห์กล อาจจะคิดแบบมีเกมเล็กๆเล่นกับคุณเพื่อให้คุณตกหลุมรักเขาหรือตกหลุมรักเขาอีกครั้ง เป็นไปได้ แต่เท่าที่ดูแล้ว คุณไม่ได้สนใจว่าเขาจะเล่นเกมหรือไม่ เพราะปกติคุณก็คิดว่าเขาเล่นอยู่แล้ว คุณก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกหรือแตกต่างไปจากเดิม <laughs> เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันตลกตลกตรงไหนรู้ไหม ตรงที่คุณรู้อยู่แล้วจะเล่นเกมหรือไม่เล่นเกมมันก็เหมือนเล่นเกมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนะคะ และคนคนนี้ก็จะไม่เปลี่ยนไปด้วย ไม่ได้เปลี่ยนไปในที่นี้คือ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นนะ แต่เขาจะไม่ยอมจบความสัมพันธ์นี้เพราะเขาต้องการคุณจริงๆนะคะ มาปากกับใจก็ไม่ตรงกัน โอ้ตาย มีอะไรเพิ่มมา Nine of Cups Reverse นะคะ อยากจะแสดงความรู้สึกให้เห็นจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าไม่กล้า กลัวสร้างดราม่าให้คุณ โอ้ The Star Upright นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสไปต่อยาวๆ สูงมากๆเลย อืม <laughs> The Hangman Reverse ดูเหมือนเขาจะเร่งด้วยซ้ำตอนนี้คือแบบ โอ้ยอยากจะเร่งเข้ามาแล้วแบบอยากจะบอกพฤษภจริงๆเลยว่ารู้สึกยังไง ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายเกินไปแล้วพฤษภตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกหมด แล้วเหลือไว้แค่ความเป็นเพื่อนนะคะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ ตรงไปตรงมาไม่เหมือนกับนิสัยที่ปากไม่ตรงกับใจของเขา เพราะฉะนั้นเรามาดูเพิ่มเติมดีกว่านะคะว่า คนคนนี้เขาถ้าเขามีความกล้ามากเพียงพอ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ อันนี้สับไว้แล้วนะ สับเพิ่มเติมนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา โอ้ <laughs> เขาบอกว่าเขาต้องการคุณนะคะ คุณเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเขาพอๆกับร่างกายต้องหายใจประมาณนั้น โอ้ ไปขุดมาจากไหนเนาะคำนี้ <laughs> เรานี่แหละเขียนขึ้นมาเอง เขาบอกเขารู้สึกเหมือนเป็นไอ้งี่เง่าไอ้บ้า ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีอยู่แล้วให้มันพังพินาศลงมานะคะ ทำให้มันดูยุ่งเหยิงไปหมด ก็เนี่ยแหละ ให้พูดตรงๆเนาะ ไม่ใช่ถามเธอรู้สึกยังไงกับฉัน ไม่รู้ อืม <laughs> แล้วใครจะรู้ถูกไหมคะ เอ๊ะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกกับใคร เหมือนที่เขารู้สึกกับคุณเลย แต่เขาปากแข็ง ปากกับใจไม่ตรงกัน ปากพูดไปอย่างใจคิดไปอีกอย่าง รู้สึกไปอีกอย่างนะคะ โอเค เขาบอกว่าเขาอยากจะมาอธิบาย ตัวตนของเขาให้คุณฟัง อยากจะบอกคุณว่าเขาเป็นคนยังไงแบบไหน รู้สึกอะไรยังไง เพราะฉะนั้นสำหรับพฤษภบางคนนะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาสารภาพความรู้สึกกับคุณเนาะ หรือภาษาบ้านๆเรียกง่ายๆว่าสารภาพรักนั่นแหละ ให้เตรียมตัวไว้รอเลย นะเขาบอกเขาอยากเดทกับคุณนะคะ อยากคบกัน เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนี้เข้ามา แล้วคุณยังไม่ได้รู้สึกต่อต้านเขายังไม่ได้รู้สึกว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้ว ยังไงก็ลองเปิดโอกาสให้เขาอธิบายตัวตนดู แล้วก็ลองคบกันดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป เพราะเท่าที่ดูนะ มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่อีลุงตุงนางกันมาเนิ่นนานมากแล้ว ค่อนข้างมีแผนมีอะไรวางไว้เต็มที่ เพราะว่าเหมือนเขาก็รู้จักนิสัยคุณพอสมควร และในขณะเดียวกันคุณก็รู้จักนิสัยเขาค่อนข้างเยอะ เพียงแต่เขามองว่าคุณเป็นคนลึกลับนั่นแหละ ไม่ค่อยเปิดอะไรสักเท่าไหร่ เปิดในของคุณอ่ะเหมือนเปิดเยอะนะ แต่คนอื่นเขามองเข้ามาอู้พฤษภเปิดนิดเดียวอ่ะ แต่พฤษภบอกฉันเปิดเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาเดาทางคุณไม่ถูกด้วยส่วนหนึ่งนะคะ โอเคค่ะพฤษภวันนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป แล้วก็เราค่อนข้างเหนื่อยด้วยเพราะว่าเราไม่ค่อยสบายอยู่ ดังนั้นแล้วถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เอ็นดูแมวอ้วน แล้วก็ดูโฆษณาเป็นค่าขนมแมวเลียให้เนาะ ไว้เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่าข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ